สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องภาคอีสาน ภาคอีสานมีอิหยังที่โดดเด่น นั่นก็คือคำว่าหมอลำ คำว่าคายอ้อนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คน เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของคายอ้อ มาเว้าเรื่องราวของความจะจบลงแบบสมบูรณ์ และตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเป็นภาคอีสานนะคะ ซึ่งการที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่เรื่องราวของทั้งหมดทั้งมวล ร่วมกับครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกำหนดมื้อกำหนดเว็นเป็นที่เรียบร้อย ในการที่สิเกิดขึ้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวของความตั้งอกตั้งใจนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อร่างก็ว่าได้นะคะพี่น้อง ซึ่งมีจุดประสงค์อยู่ก็คือต้องการที่จะเชิดชูครูบาอาจารย์นะคะ นี่คือจุดประสงค์หลักนะคะ ซึ่งเกิดจากบอสโจหรือพ่อหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะ ตามจุดประสงค์ที่เว้าถึงก็คือเพื่อที่จะเชิดชูครูบาอาจารย์ ประกอบกันกับหมอลำซุมื้อนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวของมันย่างเข้าสู่หมอลำฟีเวอร์นะคะ หรือจะโกอินเตอร์นั่นเองนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็คือก็มาลำดับคือจั่งบอสโจเพิ่นเว้าถึงนะพี่น้องว่าภาคใต้เพิ่นก็มีมโนรา ภาคกลางเพิ่นก็มีลิเกนะคะ ส่วนอีสานเฮาก็คือหมอลำนะคะ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่บอกว่าทุกคนบ่ว่าจะเป็นหมอลำนักร้อง ล้วนแล้วแต่ใช้คำว่าคายอ้อทั้งหมด ประกอบกับการตรงนี้บอสโจเพิ่นเองเพิ่นก็ได้เว้าไว้ว่าเพิ่นเคยคิด แล้วก็คิดมาโดนแล้วนะว่าอยากจะให้ภาคอีสานเฮานี่มีพิธีอันยิ่งใหญ่ในการไหว้ครู ไหว้ครูบาอาจารย์ร่วมกันนะคะ ทั้งภาคอีสาน นั่นหมายความว่าเป็นเรื่องราวของการก่อเกิดความคิดที่สุดยอดแม่นบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือถือว่าจะเป็นต้นแบบ และจะเป็นงานแรกนะคะ แล้วก็บอสโจเองก็นำเสนอว่าอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ทุกปีนะคะ สำหรับปีนี้ก็ได้นำเสนอกับทางครูบาอาจารย์ทางมหาลัยขอนแก่นนะคะพี่น้อง และพร้อมกันนี้ก็ทางภาคีเครือข่ายนะคะของหมอลำก็ได้นำเสนอไปว่า อยาก พอดีว่ามันมาประกอบกันกับการที่เพิ่นเฮ็ดหนังเรื่องคายอ้อพอดี แล้วก็จะถือว่า จะนับลงวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ถือว่าเป็นงานแรก ก็บ่ได้หมายความว่างานต่อไป ปีต่อไปจะมาบรรจุลงในมื้อนี้ตลอดไปเนาะ ตรงนี้แอดเพนคาดว่านะคะ อันนี้เป็นความคิดของแอดเพนเนาะ ณ ตอนนี้ถือว่าเป็นมื้อที่บอสโจเพิ่นได้ระบุ เอิ้นว่าขอความร่วมมือ ขอถือเป็นวาระในการนำเสนอนะคะ มาลงที่วันเกิดของอีหล่าน้อยพอดี ก็เลยถือว่าเป็นการ เอิ้นว่าเป็นเรื่องราวของการบรรจุแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้คือสรุปว่าเอาวันที่ 13 กรกฎานะคะ เป็นช่วงที่การทำพิธีก็คงจะเป็นตอนกลางวันเนาะพี่น้องเนาะ ทำพิธีบวงสรวง เอิ้นว่าไหน เอิ้นว่าทำพิธีเป็นงานไหว้ครูนะคะ พี่น้องเนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดตัว ลำดับต่อมาก็เป็นการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยวันเกิดของอีหล่าในตอนแลงประมาณนั้นนะคะ แล้วเพิ่นก็นำเสนอว่าขอสถานที่ที่กว้างที่ใหญ่แน่ เพราะว่าแต่เฉพาะ FC ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยก็จะมาหลายพอสมควรนะคะ นั่นหมายความว่าบ่ได้หมายความว่าจะมีเฉพาะกลุ่ม FC สาวน้อยเด้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เหล่าบรรดานักแสดงครูบาอาจารย์ต่างๆ เพิ่นก็มี FC ของเพิ่นคือกัน แม่นบ่ล่ะคะ โอ้ย บอกว่างานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียวนะคะ นี่คือเป็นการประชุมครั้งยิ่งใหญ่ที่บอสโจเพิ่นได้วางงาน ถือว่าเป็นวาระสำคัญ ในที่สุดก็สรุปจบลงได้นะคะพี่น้อง แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการประกาศสถานที่ในเร็ววันนี้นะคะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นการไปร่วมประชุมกันอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนั่นเองนะคะ วาระหนึ่งก็คือการนำเสนอ วาระสองก็ร่วมลงนามนะคะ ก็ถือว่าเพิ่นยับไปเป็นวาระสามเลยในการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการวางงานของเพิ่นต่อไปนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการร่างออกมา วางหน้าที่กันแบบใดยังไงนะคะ ในส่วนของงบประมาณเท่าใดแบบใด เพิ่นก็จะคุยกันให้จบลงในมื้อประชุมนั่นเองนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเฮาพ่อๆแม่ๆ FC นะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่กันฟัง และมันจะเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เป็นนิมิตหมายอันดีของภาคอีสานเลยนะคะ นั่นก็คือภาคใต้เพิ่นมีมโนรา เพิ่นก็จะบวงสรวงเรื่องราวของมโนรา แม่นบ่ล่ะคะ เพิ่นก็สิทำพิธีไหว้ครูมโนรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญของภาคกลางอีกนะคะพี่น้อง ของภาคกลางเพิ่นก็สิเป็นเรื่องราวของการไหว้ครู เรื่องราวของลิเก แม่นบ่ล่ะคะ แล้วบัดนี้ทางอีสานเฮาก็สิเป็นเรื่องราวของการไหว้ครู แบบใส่คำว่าคายอ้อนะคะ พี่น้อง โอ้ บอกว่าจะเกิดขึ้นทุกปีด้วยบัดนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บอกว่าเป็นความอลังการนะคะ พี่น้อง หลับตาลงก็โอ้โหเนาะ นี่คือคำว่าภาคอีสานสุดยอดบ่พี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นได้นำพานำเสนอจนสรุปจบว่าลงตัวสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องให้เครดิตไปกับทางครูบาอาจารย์นะคะ ทางมหาลัยขอนแก่น พร้อมกับภาคีเครือข่ายหมอลำนะคะ เพิ่นได้ร่วมกันจับมือกันนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้สิเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยนะคะ พี่น้อง ยินดีกับวงการหมอลำ ยินดีกับภาคอีสานเฮาทั้งหมดทั้งมวลเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสุผู้สุคนนะพี่น้องเออ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนทางช่องก็ซุปเปอร์แตง และสนับสนุนอีกทางหนึ่งก็คือ เข้ามาเป็นสมาชิกนะคะพี่น้อง เพื่อจะได้ยินก่อนไผ ได้เห็นก่อนผู้อื่นนะคะพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABJ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ